สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ดราม่าร้อนระอุอีกแล้วนะครับ ร้อนไปถึงโซเชียลเลยนะ แต่ตอนนี้แอดไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่าเปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวต้องไปปิดแอร์แล้วล่ะจะได้ร้อนๆนะครับ จะได้แบบว่านะเป็นแบบ natural หน่อยนะครับ คือแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ดีไหม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ vs ซันวงศธรนะไม่ใช่เป็นการ fighter กันชกต่อยกันไม่เอานะครับ คือมันเหมือนกับว่าโซเชียลเนี่ยมันได้ผูกโยงได้มีการแฮชแท็กได้มีการที่จะแบบดึงโยง ภาษาการเขียนการโพสต์นะครับของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งซันวงศธรแล้วก็ คุณบิ๊กทิติวุฒินะครับ เกิดเป็นประเด็น ร้อนบนโลกโซเชียลนะครับเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บิ๊กทิติวุฒิได้ทำคอนเทนต์โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นคล้ายๆการเขียนเรียงความถึงแม่นกฟินแลนด์ซึ่งเป็นคุณแม่แท้ๆของตน การเกิดการเปรียบเทียบกับการโพสต์ข้อความร่ายยาวในช่วงก่อนของหน้าพระเอกซันวงศธรเนี่ยแฟนหนุ่มของแพรวพราวแสงทองอดีตภรรยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มักมีการโพสต์ข้อความร่ายยาวหรือการแสดงออกต่างๆซึ่งเคยเป็นประเด็นดราม่ากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหลายครั้งแล้วคอนเทนต์เรียงความถึงแม่นกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จุดกระแสให้เกิดการเปรียบเทียบ กับการโพสต์ร่ายยาวของซันวงศธรทำให้ดราม่าความขัดแย้งระหว่างบุคคลทั้ง3กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งท่ามกลางกระแสที่ดินมรดกนะครับเนี่ยไม่จบ มันไม่จบไง มันไม่จบคือต้องทำยังไง ฮะถามหน่อย ท่ามกลางมรดกมรสุมไม่ใช่มรดกนะฮะ ท่ามกลางมรสุมดราม่าที่เกิดขึ้นแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำสาวเนี่ยเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะครับแต่เธอก็ยังคงยืนหยัดและแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในสิ่งที่เธอทำไม่รู้ว่าเธออมเหรียญหรือเปล่า อมเหรียญอมพระเนี่ย เธอจึงแคล้วคลาดปลอดภัย <laughs> ใช่ไหม <laughs> นะ ไปดูหนังมาแล้ว ติดในหัวมานะครับ <laughs> นะ ทำไมอ่ะเธออยู่ยงคงกระพันมากเลยนะครับความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้สะท้อนผ่านการโพสต์ล่าสุดอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลังว่าค่ะเชื่อเสมอว่าฟ้ามีตาใครไม่เห็นแต่เทวดาท่านเห็นสาธุ ถ้าพูดถึงเรื่องฟ้ามีตานะครับให้ไปดูช่อง7ช่อง7เนี่ยก็จะมีละครสนุกสนุกแต่ว่าแพรวๆไม่ได้เล่นช่อง7แล้วก็เสียดายเหมือนกันนะครับ คนละเรื่องไหมหรือยังไง <laughs> นะ อ่ะเอาเป็นว่าการโพสต์ล่าสุดอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลังเนี่ย คือเชื่อว่าฟ้ามีตาแพรพราวเขาก็บอกเนาะฟ้ามีตาข้างบนเขาเห็นหมดว่าใครทำอะไรนะสาธุนี่คือการประกาศความรู้สึกจากภายในว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะตัดสินอย่างไร หรือใครจะไม่เข้าใจการกระทำของเธอแต่เธอเชื่อมั่นในความถูกต้องทางคุณธรรมและมอบการตัดสินทั้งหมดไว้กับอำนาจที่มองไม่เห็น ดุจการวิงวอนขอความเป็นธรรมจากฟากฟ้าแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกกดดันที่ต้องรับมือกับสิ่งที่ตนเองเจออยู่แต่ยังคง อะไรอ่ะคือยังคงต้องการการรับรองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกฎเกณฑ์ คืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างคือเหตุและผลนะ อันนี้อดิวพูดให้ฟังนะทุกอย่างคือเหตุและผลการกระทำทำไว้อย่างไรก็ต้องรับผิดชอบอะไรที่เป็นความจริงก็คือความจริงอะไรที่ต้องยอมรับได้ก็ต้องยอมรับอะไรที่ต้องเดินต่อไปก็ต้องเดินต่อไปไม่มีคนแพ้ไม่มีคนชนะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจกันอันดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะมีคนชนะก็แค่ชนะแต่ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเพราะว่าก็แค่ชนะไงชนะแล้วไงชนะก็ไปต่อนะครับนะจะไปต่อจะไป ทำอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องของคุณเรื่องของท่านนะครับส่วนคนแพ้ เราไม่มีคำว่าแพ้ครับเพราะไม่ได้แข่งขันกันแต่เราเอาความจริงมาพูดกันถ้าคนอีกคนนึง รู้สึกว่าฉันเหนือกว่าฉันได้แล้วฉันชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแต่อีกคนนึงรู้สึกว่าฉันแพ้ฉันไม่มีอะไรแล้วฉันก็ต้องสู้ต่อไปสิครับฉันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่ออนาคตและลูกๆแล้วก็คนที่ฉันรักเป็นไงครับคนที่รักก็อบอุ่นแสนปกป้องรู้สึกดีทุกอย่างคนอื่นก็ไปมองว่าเขาทำเพื่อเอาใจอยากได้บ้านนู่นนี่นั่นสารพัดอยากได้ที่ดินอะไรอย่างนี้นะก็ว่ากันไปคนเราเนี่ยปล่อยให้พูดก็เคยตัวเนาะ ก็ต้องจัดบ้างแต่เมื่อคนเราเขาแต่งแต่ละคนคือต่างคนต่างนิสัยอ่ะเขาก็ต้องปล่อยไปบ้างนะครับเพราะว่าคนเราจะให้เหมือนกันทั้งหมดรักเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีอะไรที่หลากหลายมีสีสันให้กับชีวิตของเราบ้างมันจะได้มีบททดสอบในชีวิตที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมด่ามาด่ามาเลยครับสาดมาเลยใส่มาเลยนะไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรารับได้ทุกอย่างนะครับของพี่แบงค์วงแคลชเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราได้รับทุกอย่างจากคำดูถูกจากพวกคุณ พวกคุณยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับแต่พวกคุณมาด่าเราอย่างเงี้ย เราไม่เห็นหน้าพวกคุณถามว่าเราด่ากับใคร เราไม่เห็นหน้าพวกคุณเราด่ากับใครด่ากับคนบ้าไงครับนะภาษีภาษา จ้องจะมั่นหน้าจ้องจะมาด่าจ้องจะมาคอยแบบขัดเกลาชีวิตคนอื่นทั้งนั้นที่ตัวเองก็แหมบอกเลยนะทำตัวเป็นกระดาษทรายแล้วหน้าตัวเองอ่ะยิ่งกว่ากระดาษทรายอีกนะครับจะมาขัดคนอื่นเขานะขัดใจตัวเองก่อนนะขัดใจตัวเองแล้วได้ยังครับนะสิ่งสกปรกทั้งหลายอะไรทั้งหลายเนี่ยหัดเอาออกไปบ้างมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างนะครับอย่ามัวแต่ไปแซะไปแกะไปแงะไปว่าศิลปินคนอื่นเขาแล้วเชื่อไหมเดี๋ยวมีคดีเกิดขึ้นมาอีกคดีเกี่ยวกับการที่ชนะคดีแล้วนะกว่าจะขึ้นลงขึ้นศาลไปนู่นไปนี่เหนื่อยแทบตายทุกอย่างคือจบชัยชนะมาเดี๋ยวมีดราม่าอีก เดี๋ยวค่อยดูสิไม่จบหรอกนะ fighter ของจริงคือการไม่จบ จริงไหมครับอ่ะโอเคก็เป็นกำลังใจให้ แพรวพราว แล้วก็บิ๊กละกันเนาะ จะได้หรือไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่เพราะยังไง เราก็ไม่เคยว่าใครอยู่แล้วเราเป็นหนึ่งเดียวเราเป็นที่สุดของตัวเราเองดีที่สุดครับไม่มีใครเหมือนด้วยเนาะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ